อ้าวลืมไปสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเฮ้ยรีวิว รีวิวนี่ อะไรไม่รู้นะ ดูหน่อย นั่นหน้ามันก็เขียนหน้าผมสิ
เป็น Hot Toys สเกลหนึ่งต่อหกนะ มามาแกะกันว่าตัวอะไร
ขอแกะหน่อย ระวังนะ
ผิดด้าน
ฮะเนี่ย อ่า เออนี่ตรงนี้ ยาวไปเลยนะ เออไม่ทำอะไร
มาเบาๆเลยเดี๋ยวมันจะโดนข้างล่าง ไม่โดนข้างล่าง มันจากข้างล่างจะเป็นรอย
มาแล้ว อันนี้ได้ช่วยแกะวันแรกเลย นั่นคือคลิปที่เคยทำ อันนี้เป็นตัวแบบพิเศษกว่าเลยนะ อย่างไอรอนแมนจะมีสีแดงนะแต่นี่เขาเพิ่มเป็นสีนี้ นี่ ตัวบน เดี๋ยวดึงนะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
นี่ดึงถุงให้ไงส่วนป๊าป๊าก็ดึงออก ดึง ดึงนะ ดึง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 
อืม เป็นอย่างนี้
อุ้ยกล่องสวย กล่องมีสองชั้นเลยนะ ป๊าป๊ายังไม่หมดนะตอนนี้เราเปิดไม่ได้นะ นี่
นี่ชื่อว่าอะไร
ไหน
อ่าน
ระหว่างถุงที่ด้านนอก
นี่อ่านว่าอะไร
นี่เหรอตัวเล็กนี่เหรอ
N E
N E A N
O N
on นีออน อะไร
Tech
มาถึงนึกดูไม่ออกตัวอะไร
สองจุดศูนย์นะ ของยังไงวะ ไม่มีตรงนี้ขั้น
บอกเลย กล่องเนี่ยเขาเขียนอันนี้ไว้อะ เขาเขียนติดไว้หมดเลยอะ แต่ความจริงมันไม่ได้ติดกล่องนะเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันไม่ได้ติดกล่องมันติดแข็งๆเนี่ย
ระวังระวังมันหงายเดี๋ยวมันหงายลูกไม่ต้องยกขึ้นมาไม่ต้องยกขึ้นมา พี่ไม่ต้องยกขึ้นมาดิ นี่ตัวอยู่นี่
มีอะไรไม่มี
เอามานี่เอามานี่เอาเนี่ยมันเหมือนเดิม
นี่นะกล่องกล่องก็เป็นแบบนี้นะเขาจะ ดูด้านหลังเลยด้านหลังเฉลยหมดเลย
อืม
แนวแต่แนวแต่แนว ปื้อไปเลย
นี่ยังไม่ได้ดูกล่องเลยอย่าเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวมันหงายหลังเนี่ยเขาถึงบอกไว้แล้วอันนี้นั่งระวังมันหงายออกมาแล้วมันจะพังตัวมันจะพัง กล่องมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้น่าไปชุดมาร์คหกนะ
แล้วด้านหลังนี่ตัวอักษรมันไม่ได้ติดกล่องนะมันติดอยู่ที่เนี่ย
อืม ที่ก็พลาสติกใส ด้านล่างก็เป็นอย่างนี้ ด้านหลัง
ไม่มีอะไรเลย
ด้านหน้า ด้านไหน ปึ๊บออกมาเปิดมาปึ๊บ
มีถุงกั้นอยู่ อะไรเนี่ย
แบบนี้
เดาว่าเป็นชั้นเดียว หรือไม่ก็มีสองชั้นยกขึ้นนะ เดาว่ามีสองชั้นป๊าเดาว่าที่มีกี่ชั้น
อืมมันมีสองชั้นที่มีข้างล่างด้วยไง
เอาด้านล่างให้ของบางเลย เอาตัวออกก่อนแล้วกัน
ดูของก่อนเดี๋ยวค่อยดูตัวที่หลังเอาดูของก่อนของมีอะไรให้ มีมือกำ
แล้วมีมือขยับได้อุ้ยขยับนิ้วได้อีกแล้ว
มือกำที่มีรูรูด้วยนะ
นี่อันนี้เอียงขึ้นได้นะทีนี้ทีนี้เกาะแล้วเอียงขึ้นได้ แต่เอียงขึ้นได้ที่จริงมือมันจะติดใช่ไหมตรงนี้มันต้องติดแขนใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันจะหงายมือขึ้นมาได้อาจารย์มันจะหงายมือไม่ได้ใช่ไหมแต่นี้จะหงายมือขึ้นมาได้
อืมอืม
นี่หงายขึ้นมาได้สุดเลย
ปึ๊บมา ขยับนิ้วได้ตัวนี้เป็นมือขยับนิ้วได้
ด่าคนที่ไม่กดไลค์
ปล่อยพลัง
ใครไม่กดไลค์จะโดนนี่นะ
อีกคู่หนึ่งก็เป็นสุดท้ายเป็นเป็นมือเป็นมือปล่อยพลัง
นี่นะ
มือขยับไม่ได้มือยาง
สู้ๆ
อ่าแล้วดูของต่อไปมีอะไรอีก
ชอบเล่นนิ้ว แล้วเจอนะ อาทิตย์แล้วมือนายก สุดท้ายเออ
ออกมาแล้วไง
ตัวคน
อ่าข้างล่างเอาข้างล่างก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตัวคน
เดี๋ยวให้ตัวคนทีหลังนะ ตัวคนนี่แบบ ใหญ่ แบบบิ๊กเบิ้มแต่กล่องก็ใจจริง
อ่าไปดู
โอ้ว้าว
แล้วก็มีคู่มือให้
thank you สำหรับคนทำนะ โอ้เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวค่อยอ่าน
มาจับสองข้างผมจับไปด้านหลังสองข้าง เปิด มาติดอะไรอ่ะ ตัวกองพังอ่ะ มือแรงอ่ะ เนี่ยแสง ไหนมือ
อ๋อไอ้เมื่อกี้รูเมื่อกี้เนี่ยเอาไว้ทำใส่แสง รูเนี่ยเอาใส่เสียบแสงเลเซอร์อย่างเงี้ยมันปล่อยแสงเลเซอร์
แล้วก็มี
จืดออกมาอย่างเงี้ย
ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะ
ปล่อยแสงเลเซอร์อย่างเงี้ย
นี่ แต่มีของแถมที่มาเราไม่เคยเห็นมานี่ นี่ อีฐานนะมีที่ใส่ให้ด้วย
ผ่าน
ติดต่อมาด้วย
มีอะไรอีกมีพวกจรวดใช่ไหม
มีพวกจรวดติดแขนจรวดเยอะแยะเลยอ่ะ
มือปล่อยจรวด
ร้านนี้ของด้านไหนไม่รู้นะมีสองด้านเนี่ยเขาก็ติดมาให้สองด้านส่วนด้านล่าง
อืม เดี๋ยวต้องอ่านคู่มือก่อนจะได้รู้ว่าติดอะไรยังไง
มา เรามาดูอันนี้เนี่ยนี่ตุตั้งตัวแล้ว ไม่
นี่น่าจะติดตรงตรงไหล่
ไม่ นี่
อืม ฐาน
เอาคนเขียนเป้าไว้ ขอบคุณมากเลยอันนี้คืออะไรที่ทุกทุกอย่างต้องมี นี่อันนี้ก็เลเซอร์ เลเซอร์
ฐานก็เขียนเนี่ย
ไอ้ที่ชอบที่สุดก็คือมือ ชู ด โอเคป่ะ ไปรู้ตัวกันเลยของสุดท้ายเอามือไอ้ที่มันใส่เลเซอร์ไปด้วยนะอยากลองใส่
หนักไหม
หนักมากหนักหนักกว่าตัวหนักยักษ์มาดิกอ่ะ ยืนขายกขาเดียวได้ยืดเลย ไม่อยากขยับเลยอะกลัวมันพังอะฮะโอ๊ย เหมือนเดิม
อืมไว้เปิดไฟไงลูก
ไหนแต่ว่าน่าจะมีไฟเพิ่มเพิ่มนะ ไหนงอขาได้ไหมงอขาหน่อยกลัวมันพังอ่ะ
อืมมันต้องมีต้องศึกษาก่อนเดี๋ยวเราไปอ่านคู่มือก่อนว่าทำยังไง
โอเคแล้วขยับบางส่วนเท่านี้
นี่ตัวมันค่อนข้างเย็นนะเย็นไหม เพราะมันอยู่ในห้องเย็นๆห้องแอร์ไง
เย็นมาก นี่ตรงนี้มันยกขึ้นมาได้นะเนี่ยแต่มันติดโฟม
อืมเพื่อจะได้จะได้ติดขยับแขนได้ง่ายไงลูก
ไหนนอนหน่อยเรียกนอนง่วงแล้ว
เห็นไหมมันจะเป็นทุกทีเป็นไอรอนแมนเป็นสีแดงฮะตัวนี้เป็นสีดำและตรงสีเหลืองเนี่ยจะสะท้อนแสงเวลาเจอ flashlight อ่ะมันก็จะสะท้อนแสง
ไหนเราปิดไฟสิ
ไม่ไม่ไม่มันต้องเดินแสแสงลูกมันถึงจะสะท้อนแสง แล้วพอเราเปิดไฟมันก็จะยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลย
แต่เรา
สวยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟส่อง
สวยไหม ด้านหลัง ก็ไม่มีสีอื่นเลยมีแค่สีดำกับสีเหลือง
อ๋อ
ตัวมัน
อ๋อนี่ไง อยากรู้ เฮ้ย
ป่ะเดี๋ยวเราลอง จัดท่าทำอะไร เติมไฟใส่ใส่ฐานอะไรให้เรียบร้อยเนาะ อ่ะ
แล้วเดี๋ยวมารีวิวอีกรอบหนึ่ง ไม่ แล้วถ้าปิดไฟล่ะ ก็จะดำๆอยู่นะ
ไปเร็ว
เดี๋ยวจะได้เห็นทั้งตัวเลย โอเคป่ะ บ๊ายบายเดี๋ยววักก่อนนะ เดี๋ยวพาวับไป เอ๊ะมาแล้ววับมาเรียบร้อย
มาอันนี้ติดติดไฟให้เรียบร้อยแล้ว
อยู่
มาเปิดไฟก็อย่างนี้
นี่ตัวดิ
จึ๊บมา อันนี้ข้างนี้แอบถอดแขนไปแล้ว แล้วเดี๋ยวจะได้ถอดให้ดูว่าเป็นยังไง
อ๋อ
นี่ตรงนี้ลูก จึ๊บ นะมันจะเป็นไฟแบบเนี้ยไฟตรงมือโผล่มาตรงมือแต่เดี๋ยวลองไอ้นี่ก่อนแล้วก็มีไฟด้านหลัง ปึ๊บเดี๋ยวมาใส่นี่ปิดก่อนจะสวย
โอ้นี่ปิดเป็นจุดสวย
ตั้งขาไปไหนวะ ตรงนี้ เออเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงเดี๋ยวเพิ่งดับ โอเค
เอามือมาแขน
แล้วก็มีมีหัวอีกอันนึง นี่
เปิดหมดเลยป่ะ
นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้
ว้าวมันยืมดูหน่อย อืม
อ่าแล้วมีมีที่เปิดที่เปิดตรงนี้ได้เปิดเรานี่ได้เดี๋ยวลองลองเปลี่ยน
ดูขันมือ
part จรวดดู part จรวดนี่นะเปลี่ยนยากเหมือนกันนะมาดูอันนี้จะเพิ่งจับม้วนโลนหวานเลี้ยงไว้อยู่ลูก เดี๋ยวงง หวานเลี้ยงไว้อยู่ ตรงนี้ต้องเสียเวลาหน่อย จะว้ามไหมหรือยังไงหรือจะจะทำให้ดู
ทำให้ดูเลย ต่อจะนีออน
อืม
อืมมามามา ไปเอาไข่ครัวบ้าตัวเองมา ยาวมาก เนี่ยคอเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเพิ่ง ถ้าอย่าเพิ่งเลยป่าว่า ป่าชักงงแล้วเดี๋ยวป่าต่อให้เสร็จแล้วเดี๋ยวให้นี่เดี๋ยว
ไม่เอาอ่ะ
วาร์ปก่อน
ไม่อยากว้าอะ ว้าแล้วเดี๋ยวพลังหมด ย้ายมาปัดต่อมากกว่า
เพราะยังไงเขาก็ไม่เห็นอยู่ดีตอนต่อมันต้องมันต้องมันต้องเรียงกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเรียงก่อนนะเดี๋ยวต่อเสร็จแล้วให้ดู เย่เสร็จแล้วต่อยากมาก
นับชั่วโมงเลย ยอม
ชิ้นส่วนบอบบางมากไม่กล้าทำแรง ต้องเอาไดร์เป่าผมเป่า นี่เอามาเป็นอย่างนี้ มันก็จะมีที่เมื่อกี้มีเปลี่ยนก็มือตรงข้อมือ ออนเปิดไฟให้หน่อยลูก
เอาเปิดรูปหน่อยสาม
ข้างหน้าไว้ตรงนี้สองดวงเลย
สามสอง หนึ่งเอ้ยสามสอง
มันมีไฟสี่จุดนะตรงหน้าอกตรงตรงตาแล้วก็ตรงแขนสองข้าง
หนึ่ง ไป หนึ่ง
ที่เมื่อกี้เปลี่ยนก็จะมีตรงนี้ข้อมือเนี่ยมันจะมีแบบว่าจรวดอะไรออกมาเยอะแยะเลย เป็นที่ยิงจรวดเห็นไหมข้างๆเนี้ยแล้วแสงไฟที่เปิดมาก็จะมองเห็นด้วยนะ สีฟ้าแล้วก็มีตรงข้อมือ ข้างนี้ก็เหมือนกันมันจะมีจรวดมีอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยชุดแบบปล่อยจรวด
ป้า
อ่าเรารอบๆมันจะมีแบบปล่อยจรวดอาวุธเต็มไปหมดเลย
ด้านหลังก็เปิดได้อีก
แล้วก็มีเปลี่ยนตรงตรงนี้ไปตรงตรงตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้ไป
ระเบิด
มันจะมีจรวดเหมือนกันตรงนี้เปิดมา
ที่อยากเป็นจรวด
ก้มหน้าน้อย
ไหน
มานี่เห็นมันจะมีไฟถ้าเกิดมันมืดกว่านี้ก็คงจะสวยน่าดูเลย
เอาตอนคืนไหมเดี๋ยวเราถ่ายรูปตอนกลางคืนให้
เป็นประมาณนี้ แล้วด้านหลังก็เปิดนี่ได้
เดี๋ยวเราถ่ายรูปตอนกลางคืนให้นะ
ข้างหลังเป็นอย่างนี้
ไหนยังดูหน่อยเท่อะไร
แป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยดูให้คุณผู้ชมดูก่อน แล้วด้านหน้าก็แกะออกมาได้ตรงเนี้ย ข้างหน้าแกะออกมาก็จะเป็นแบบว่า เครื่องยนต์
เอ้ยมาแป๊บนึง เนี่ย
เพิ่งเดี๋ยวมาให้เสร็จก่อนดิอิน อ่ะอินดูให้ดูได้ละนี่ข้างหน้าเป็นเครื่องยนต์ เห็นไหม
ปิดปิดปิด
จับตรงเอวมานะตรงนี้มันบอบบาง
เอามาสิดูตั้งท่าเท่ ไหนขยับสู้
เตรียมปล่อยไฟเลยปุ้ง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 ยิงปืนเลเซอร์
เดี๋ยวถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเขาใส่เอฟเฟกต์นะ
มีเทคนิคการใส่ตรงข้อมือนี่นะอันนี้ก็เทียบกันเลยว่าเนี่ยอย่างอันเนี้ย เป็นมือข้างซ้าย ก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็ชิ้นส่วนในตรงจรวดมันก็จะเป็นสีเดียวกันหมดเลยก็เอาสีข้างซ้ายมาครับมาวางเทียบกันเลยว่าใส่ตรงจุดไหน ข้างขวาก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวปนกันแล้วงง ไม่โปรด้วย อืมไม่ใช่สไปเดอร์แมนลูกสไปเดอร์แมนทำอย่างนั้นได้
ไม่มันวิ่งกระโดดไง เฮ้ย
อันนี้ไม่ต้องวิ่งกระโดดมันลอยได้มันใช้ไฟได้จรวดพุ่ง
เดี๋ยวก็โดดกลับมาไงจะพ่นไฟ วนไปวนมาหรอก
อ่าให้คะแนน
สิบ เอ้ยเก้าเพราะอีกหนึ่งอย่างคือมันต่อยากมาก
เออ
สงสารคน
รายละเอียดมันบอบบางมาก
ทำ คนทำเราขี้เกียจมันทำนานมาก มือนี่เป็นยางเนาะ งอได้นิดหน่อย โอ้ยหยุด หยุดนะหยุดยอมยอมยอมแล้วยอมแล้ว
ตัวนี้เป็นตัวที่ป๋าว่าอินไม่ควรเล่นเลยตัวเนี้ย
ก็พังมาพังมาทีที่พังหมดเลย
ใช่เพราะมันมันมันบอบบางมากดูตรงนี้ดิตรงนี้มันบางมากเลยนี่เห็นปะ ป๋ากลัวกลัวมันจะหัก ป่ะให้คะแนนเสร็จแล้วไปละ
บาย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 แล้วบายบาย
ตัวน่าจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวมารอชมกัน
โอ้บายบายจริง
อ่ะ
บายบาย แล้วคนดีๆไม่เป็น บายบาย